ลูกชายพา ภรรยามาพักผ่อนนะครับ วันนี้ ที่โรงแรม รอยัล คลิฟ บีช โฮเทล นะครับ ที่แหลมบาลีไฮบนเขาพระตำหนักนะครับ ด้วยห้อง สองศูนย์แปด ชั้นสองครับ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้โหภรรยากับลูกสาวเข้ามาแล้วนะครับ มีการหลบหน้าด้วยครับ
โอ้
ดูห้องนะครับของเขา
น่าเกลียดมากจะอวดคนอื่นก็ไม่บอก
ดูห้องนะครับ หรูหราอลังการงานสร้างมากครับ คืนนี้คร่าวๆครับก็อยู่ที่ประมาณยังไม่รวมอาหารเช้านะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ อาหารเช้าท่านละ เจ็ดร้อย นะครับ สามคนบวกอีกก็ สองพันหนึ่งร้อย บวกก็รวมๆเกือบหมื่นครับทริปนี้คืนเดียว นะครับ นี่คือห้องนอนนะครับในทีวีนะครับ ทางโรงแรมจัดไว้เป็นสัดเป็นส่วนอย่างดีนะครับ เตียงนอนนี่คือเตียงนอนครับ เตียงนอน เตียงนอนใหญ่ครับ เราพักห้องเดียวสามคนครับ เตียงนอนใหญ่ ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นกระจกใสนะครับ ห้องน้ำเป็นกระจกใสนะครับ ห้องน้ำเป็นกระจกใสดูดีๆครับ สวยมากเลยครับ ขาวสะอาดสะอ้าน สะอาดสะอ้าน เป็นวิว เป็น เป็นห้องสูทมินิ เอ่อ ซีวิวนะครับ เป็น เป็นห้องสูทที่ ขนาด ขนาดเล็กนะครับ คืนก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ไม่รวมอาหารเช้านะครับ อาหารเช้าที่นี่ก็คือตกท่านละ เจ็ดร้อย สามท่านก็ สองพันหนึ่งร้อย บวกเข้าไปก็เกือบหมื่นฮะ คืนนี้นะฮะ ด้านหน้าเนี่ยเป็น เป็น เดี๋ยวผมก็เปิดประตูด้านหน้าดูก่อนครับ วันนี้แดดดีมากเลยครับที่พัทยา ดูครับ นั่นคือสระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับ เป็นมุมที่สวยมากๆเลยนะครับ นะครับ นะครับ นี่คือ นี่คือภาพรวมห้องนอนทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ เป็นห้องสูตร สวยครับ สวยดีครับ สะอาดสะอ้านครับ ดูมินิบาร์มีอะไรบ้างครับ มินิบาร์ มินิบาร์ก็มีเหล้าเรสนะครับ มีสไมนอฟ มีเฮเนซี่ แจ็คเดเนียลนะครับ กอร์ดอน ตู้เย็นก็เป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะครับ ด้านในก็มี เอ่อ เครื่องดื่มอะไรมากมายเลยทีเดียวนะครับ ข้างใน ก็โอเคครับ โรงแรมนี้นะครับ Royal Cliff Beach Hotel พัทยา นี่คือตู้แขวนเสื้อผ้าครับ สะอาดสะอ้าน โอเค